บ่าวทีสวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมมีแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยนะครับประจำวันเสาร์นะครับที่ 25 พฤษภาคม 67 ในสมาชิกนะครับผมเนาะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีนะครับแม่พี่สมาชิก FC ค่ะประจำขอสวัสดีนะครับพี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้ในสมาชิกนะครับก็สู้กันต่อตามกันต่อกับแนวทางฮานอยผมประจำวันที่ 25แล้วเด้อสมาชิกนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ในสมาชิกนะครับมาพร้อมกับอากาศที่สดชื่นในสมาชิกนะครับเนาะนี่ข้างบ้านก็มีเสียงนกร้องด้วยนะครับสมาชิกนะครับก็ ฟังสบายดีนะครับสดชื่นตอนเช้าๆเนาะนะครับยังไงขอให้แนวทางเดินดีแล้วก็สดชื่นตลอดทั้งวันเลยสำหรับวันนี้นะปัวๆปังๆในสมาชิกนะครับผมเนาะนะครับอ่ะก็ตามกันต่อในสมาชิกกับแนวทางผมเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆที่สมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆและก็ปัวๆปังๆจากบ่าวทีก็เต็มที่ทุกครั้งนะเต็มที่ทุกๆแนวทางสำหรับแนวทางผมในสมาชิกแนวทางไหนเดินดีเดินต่อแนวทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขเนาะไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางและก็ทุกๆช่องทางด้วยนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับเสาร์อาทิตย์นะสมาชิกอย่าลืมผมจะสรุปโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยให้นะครับมาเน้นมาฟาดให้พระอาจารย์เน้นตัวไหนสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยก็ยังมั่นใจคือเก่าในสมาชิกนะครับเนาะแล้วก็เมื่อคืนก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้ที่โชคดีกับเราพัฒนาด้วยนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ มา เด้งเลยสลับในตัวเด่นนะผมให้0กับ7ในสมาชิกนะครับสลับเมื่อคืน0990มาในตัวเน้นๆเลยนะครับสลับลาวพัฒนานะครับผมย้ำอยู่เสมอว่าถ้าไปแล้วก็ต้องกลับด้วยในสมาชิกสลับการเดินทางเนาะนะครับก็มีสมาชิกโชคดีด้วยนะครับสลับในทางเมื่อคืนนะครับก็ถือว่าเดินดีลาวพัฒนาก็ตามกันต่อในรอบวันจันทร์เด้อนะครับผมเนาะนะครับอ่ะนะครับ มาดูคำเตือนกันก่อนแล้วค่อยไปสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรนะสมาชิกนะครับเนาะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางด้วยการนำเสนอสู่คำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณากับแนวทางฮานอยวันนี้นะสมาชิกตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรนะครับไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะนะครับผมวางแนวทางมีทั้งแนวทางสูตรแล้วก็แนวทางสถิตินะที่สมาชิกที่มาติดตามใหม่ในสมาชิกถ้าแนวทางสถิติไปชมพี่บ่าวนะครับถ้าแนวทางสูตรก็ชมบ่าวทีนั่นแหละนะครับเนาะ การจับแนวทางมันมีหลากหลายวิธีนะครับมันมีหลากหลายสูตรในการจับแนวทางเนาะนะครับ นะครับตังก็ถือว่าปังปั้วทั้ง2แนวทางนะครับห้ามงงนะระหว่างสถิติกับแนวทางสูตรนะครับอ่ะนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะสมาชิกสำหรับแนวทางผมเนาะอ่ะมาดูเมื่อวานเลยว่าเป็นอย่างไรนะสมาชิกสำหรับฮานอยเมื่อวานนะครับ อันนี้คือฮานอยเมื่อวานในสมาชิกนะครับฮานอยนี่ลุ้น <laughs> ยันรอบสุดท้ายทุกวันเลยนะครับการให้แนวทางนี่ในสมาชิกนะเพราะผมให้เป็นมัดรวมนะครับนับยิ่งไลฟ์ละ สายด่วนละพนานี่ <laughs> นะครับต้องมานั่งลุ้นกันด้วยเวลาไลฟ์สดในสมาชิกนะครับเนาะนะว่าจะแนวทางเราจะมาหรือเปล่าเมื่อวานนี้โอ้โหเข้า3ที่นั่งเลยสลับฮานอยเมื่อวานอ่ะมาดูเทียบเคียงซีนอยนอยกิจในพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับ กาชาติเมื่อวานกาชาติไม่ได้เขียนผลไว้ขออภัยครับอ่ะมาดูนอยกิจเลยนะครับ 86019เนี่ยมาชิก86019นะครับสำหรับเฉพาะกิจเมื่อวานผมให้16นะแต่ผมระวังให้19ให้ด้วยเห็นไหมนะครับผมติ๊ก19ให้ด้วยนะครับสำหรับเมื่อวานนะถ้าใคร ไหวตัวทันตีลังกาช่วงนี้เนาะนะครับก็จะมาที่19นะนี่ครับผมติ๊กให้ด้วยเมื่อวานเพราะว่า ผมให้16แต่ผมให้ชุดเดียวเมื่อวานเนาะนะครับ <coughs> นะครับก็จะมาที่19ชุดนี้เนาะ นะครับถ้าตีลังกานะครับ860 860ไม่ลงนะครับ นะ860ไม่ลงผมให้2กับ1แล้วก็พิเศษนะครับเนาะนะครับ70564นะครับ70564 2 2ไม่ลงในมาชิกเมื่อวานนี้น่าตีมากเลยนะครับ นะครับ64ไม่ลง นะครับแล้วก็ปกตินะครับ09888นั่นนะครับเนาะ2กับ1ไม่ลงอีกนะครับเนาะเมื่อวานในมาชิก นะครับ รู้สึกจะเหนื่อยแล้วนะครับมารอบปกติมา VIP ทีนี้นะครับ76159ในมาชิก76116ช่วงจังหวะนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับนะครับมาที่1661ในมาชิกนะครับมาในตัวกลับนะช่วงนี้ก็มา1916นี่แหละเมื่อวานถ้าตีลังกาก็จะมาที่19ช่วงนี้ในรอบปกตินะเมื่อวานนะครับเนาะนะครับ มาในตัวกลับนะครับ1661ในมาชิกนะครับเนาะ นะครับแต่3ตัวนี่761นี่นะครับ มาเข้า3ตัวในมาชิกนะครับเนาะเข้า3ตัวผมนะเมื่อวานนะมาชิกนะครับ59ไม่ลงเนาะ นะครับ761ในช่วงนี้นะ617ในมาชิกนะครับเนาะ761นี่นะครับ VIP เข้า3ตัวเฉยเลยเมื่อวานนะครับ นะครับมีใครโชคดีหรือเปล่าเนาะนะครับ นะครับช่วงนี้นะ เข้า3ตัวแล้วก็2ตัวด้วยสำหรับเมื่อวานในมาชิก2ไม่ลงเมื่อวานนี้น่าตีมากเลยนะครับเนาะอ่ะสรุปก็คือในมาชิกนะครับมาในรอบ VIP นะครับ3ตัวแล้วก็2ตัวด้วยในมาชิก3ตัวแล้ว2ตัวด้วยเนาะ นะครับถ้า6116นี้ก็จะมาตัวกลับเนาะกลับตีลังกานั่นแหละ1991นะสำหรับหน่วยกิจก็ทำเต็มที่และสลับเมื่อวานนะครับ นานๆจะเข้า3ตัวนะสลับฮานอยนะครับอ่ะนะครับก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้โชคดีด้วยทั้งฮานอยและก็ลาวพัฒนาสำหรับเมื่อวานนะสำหรับวันนี้ตามกันต่อด้วยสมาชิกนะครับสำหรับแนวทางผมเนาะนะครับเป็นสูตรเป็นแนวทางนะจะชอบแค่ไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางไป นะครับคัดแล้วนะสมาชิกอ่ะตามกันต่อนะครับในรอบวัน เสาร์เด้อวันนี้กับพร้อมอากาศที่เย็นสบายนะสวัสดีอรุณสวัสดิ์พี่สมาชิกยามเช้าอยู่เด้อถ้าเกิดมาเจอคลิปตอนเช้าๆเนาะนะครับ ยังไงคอยสดชื่นกันฮานอยวันนี้นะครับวันนี้เนาะ ฮานอยวัน นี้นะครับวันที่25เนาะวันนี้ วัน24ลาวพัฒนาเนาะ25/5/67นะครับพี่ๆสมาชิกบางคนไปเจอผมทางต่อๆนะครับผมจะชี้แจงอย่างนี้ทางต่อๆผมเขาจะแบนช่องผมแล้วนะครับทางต่อๆนะขึ้นแดงแล้วนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ไปทำคลิปให้นะทางต่อๆขออภัยด้วยนะพี่สมาชิกที่เจอผมทางต่อๆนะ ผมไม่กล้าทำคลิปให้เดี๋ยวเขาจะแบนช่องนะเพราะมันติดแดงแล้ว ก็เลยลงภาพทักทายไปนะครับอ่ะมาดูในตัวเด่นนะ เด่นในมาชิกนะครับผมให้นี่นะวันนี้4กับ7นะ7กับ4 4กับ7วันนี้อ้าวยังไงขอให้ลงเด้อวันนี้ นะครับ4กับ7 7กับ4นะครับจับคู่ได้เลยนะครับ แล้วก็ตามก็ด้วยจับคู่เด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่นเด้อ2ตัวเด่นใน2ตัวมี4 1ประกาศก็ไม่เขียนก็จางนะ4 2 4 3เด้อนะครับ78 79 70อ้าวแล้วเบิ้ลจับให้อีก จับจนกว่าจะมาลงเบิ้ลเนี่ยนะครับ ขีดปากกาสีแดงก่อนเดี๋ยวมาเน้นให้นะครับโอ้ ใจร่มๆใจร่มๆนะครับเนาะนะครับ4 7 7 4จับคู่ได้เลยนะครับ4 2 4 4 1 4 2 4 3 7 8 7 9แล้วก็70อ่ะยังไงขอให้มาในตัวนี้นะ ยังไงขอให้มาในตัวนี้เด้อวันนี้นะครับ ให้มาชิกนะครับแล้วก็7887นะครับอ่ะนะครับ ยังไงขอโชคดีกันอันนี้ระวัง6กับ9ด้วยเพมาชิกมีอยู่ชุดเดียวนะครับอ่ะให้เบิ้ลอีกสำหรับวันนี้นะดูที่เบิ้ลจะลงไหมนะครับเมื่อวานนี้เบิ้ล มา88ในมาชิกมา1รอบนะสลับในทางเบิ้ลเมื่อวานนะครับอ่ะขอโชคดีการสลับชุดจับคู่เด่น2ตัวนะวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นในมาชิกนะครับยังไงขอให้ลงวันนี้นะตามไปด้วย3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่นนะ3ตัวเด่น3ตัวมีนะครับ1 4 2นะแล้วก็4 7 8นะแล้วก็9 7 0นะในชุด3ตัวก็3ชุดอีกคือเก่านะมาชิกนะครับโดยที่3ตัวจะลงเมื่อวานมาในรอบ VIP 3ที่นั่งเลยนะครับ นะครับ เดินแล้วก็ขอให้เดินดีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอย้อนให้รอบหนึ่งนะมาชิกสำหรับแนวทางฮานอยผมประจำวันที่25เด้อวันนี้วันเสาร์นะครับ ยังไงขอให้ลงนะครับ4กับ7 7กับ4นี่จะพูดได้เลยนะสลับเป็นตัวเด่นผมนะนะครับเนาะนะครับบางทีนี่ นะครับก็มาในตัวเด่นอย่างก่อนๆมา2กับ8ในตัวเด่นเลย2รอบเลยอ่ะนะครับจะพูดได้เลยนะ4 1 4 2 4 3 7 8 7 9 7 0นะครับผมได้ให้4 2กับ7 8นะครับยังไงขอให้ลงขอให้มาระวัง6กับ9ด้วยชุดนี้นะมาชิกนะครับผมเนาะนะครับเปิดตีลังกาเนาะนะครับ4 4กับ7 7หรือใครจะการเบิ้ลไว้หรือจะสังเกตเบิ้ลไว้เบิ้ลลงบ้างไหมสำหรับวันนี้นะครับนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนิดหนึ่งเนาะขอโชคดีกันสำหรับชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับ นะขอโชคดีกันแล้ว1 4 2 4 7 8แล้วก็970ในชุด3ตัวนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางผมยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวเด้อวันนี้จะได้ปุ๊บๆปังๆก็เต็มที่กัน คือเก่าสำหรับแนวทางผมในมาชิกนะครับเนาะนะครับในทางไหนเดินดีนี่คือแก้ไขไอ้เดินดีต่อถ้าแนวทางไหนไม่ดีก็แก้ไขนะสำหรับแนวทางผมนะทุกๆแนวทางแล้วก็ทุกๆช่องทางด้วยนะครับอย่าลืมนะครับรัฐบาลไทยเนาะเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวผมจะมาสรุปโค้งสุดท้ายให้อย่างมั่นใจคือเก่าสำหรับใครจะเข้าห้องเรียนวันจันทร์นะจันทร์พุธศุกร์ผมไลฟ์สดแล้วค่อยเข้าห้องเรียนนะไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับอ่ะนะครับ ยังไงขอโชคดีกันนะครับสำหรับฮานอยวันนี้นะครับพี่สมาชิกนะครับเนาะยังไงขอเป็นวันดีๆด้วยสำหรับวันนี้เนาะนะครับยังไงขอสดชื่นนะครับกับอากาศที่เย็นสบายในมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะไปเจอผมที่ต่อไปขอบคุณทุกการติดตามจากที่มาชิกขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ดีๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์ด้วยนะที่มาชิกนะครับผมนะครับไว้เจอผมที่ต่อไปนะครับขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ
Let it rain. Let me talk to you. Come on. Shawty got the apple bottom.